สวัสดีค่ะดิฉัน
สวัสดีค่ะ
นางสาวชนันธิดา เผือกพันธ์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าค่ะ
ดิฉันนางสาวมณีฉาย คุณวงค์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าค่ะ
ดิฉันนางสาวธิติมา ปราสาททอง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ค่ะ
พวกเราตัวแทนโรงเรียนบ้านข่อยวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลพบุรี
วันนี้พวกเราจะมาทำน้ำพริกลงเรือกันค่ะ
เริ่มต้นด้วยการใส่กระเทียมลงในครก แล้วโขลกให้ละเอียดจนพร้อมใช้งานค่ะ ขั้นตอนถัดไปใส่กะปิลงไปในครกแล้วเตรียมโขลกให้เข้ากันค่ะ ต่อด้วยพริกแดงจินดา และพริกขี้หนูสวน เพื่อเพิ่มความเผ็ดร้อน และสีสันที่สวยงามค่ะ บีบมะนาวแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน เพื่อเตรียมนำไปผัดต่อได้เลยค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนดีแล้ว ให้ใส่หมูสับลงไปผัดจนสุกค่ะ หลังจากหมูสุกเรียบร้อยแล้ว ให้ใส่น้ำพริกที่เตรียมไว้ลงไปผัดต่อได้เลยค่ะ เราจะปรุงรสให้กลมกล่อมด้วยน้ำตาลมะพร้าว และเติมความเปรี้ยวแบบไทยๆด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ใส่ไข่เค็มลงไป แล้วผัดเบาๆ ให้เข้ากันกับส่วนผสมทั้งหมด แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จ เตรียมจัดจานเสิร์ฟได้เลยค่ะ
ข้าวที่เรานำมารับประทานคู่กับน้ำพริกลงเรือในวันนี้ก็คือ
ข้าวดำตาโคกค่ะ
เป็นข้าวท้องถิ่นของจังหวัดลพบุรีค่ะ
ข้าวดำตาโคก มีลักษณะเด่นคือ เมล็ดข้าวมีสีม่วงดำตามธรรมชาติ อุดมด้วยสารแอนโทไซยานิน ที่มีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระ ช่วยในการดูแลสุขภาพ เหมาะสำหรับผู้รักสุขภาพ และผู้ที่ต้องการบริโภคข้าวที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง ข้าวคู่กับน้ำพริกของโรงเรียนเราคือ เมนู ข้าวดำตาโคก ข้าวพื้นเมืองของจังหวัดลพบุรี และน้ำพริกลงเรือ จัดทำโดยนักเรียนโรงเรียนบ้านข่อยวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาลพบุรี